บทที่เจ็ดสิบสาม เตรียมความพร้อม เวลาตีสี่ของวันรุ่งขึ้น พระมหาบุญเดินไปส่งท่านพระครูยังอุโบสถ พระหนุ่มบังเอิญเกิดความห่วงหาอะไรในสมภาร รู้สึกสังหรณ์ใจและหวั่นวิตกว่าเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง อาจจะมรณภาพเสียในโบสถ์ คงไม่มีโอกาสได้พบหลวงพ่อในป่าอย่างแน่นอน การบอกเล่าของท่านพระครูเกี่ยวกับพระในป่าทำให้ท่านเกิดความ ฉงนสนเท่ กึ่งเชื่อกึ่งสงสัย ท่านพระครูบอกว่าตอนพบพระในป่า หลวงพ่อรูปนั้นอายุในราวเจ็ดสิบ เวลาผ่านไปตั้งยี่สิบปี และยังดำรงสังขารอยู่หรือ หรือว่ามีผู้ประสงค์ร้ายต้องการจะลวงเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงไปสังหาร ยิ่งคิดก็ยิ่งว้าวุ่น จึงเอ่ยขึ้นว่า หลวงพ่อไม่ออกธุดงค์ไม่ได้หรอครับ ผมไม่อยากให้หลวงพ่อไปเลย ท่านพระครูเดินมาถึงหน้าโบสถ์พอดี ท่านปลอบใจพระลูกวัดด้วยการพูดอย่างเป็นงานเป็นการว่า ผมบอกแล้วอย่างไรว่า ผมทำเพื่อประเทศชาติ ท่านก็ต้องภูมิใจด้วย ที่ได้มีโอกาสรับใช้ชาติโดยทำหน้าที่แทนผม อย่าห่วงไปเลยสิ่งที่ท่านคิด ออกมาจากกุฏิมาถึงโบสถ์น่ะล้วนเป็นเรื่องไร้สาระทั้งสิ้น ไม่มีใครเขาคิดจะฆ่าแกงผมหรอก แล้วเรื่องหลวงพ่อในป่าก็ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลไร้สาระ อย่างที่ท่านเข้าใจ แต่ผมเป็นห่วงหลวงพ่อนี่ครับ มันสังหรณ์ใจอย่างไรพิกล พระหนุ่มยังยืนกราน ท่านมหาผมโตแล้วนะ และผมก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมานานถึงสี่สิบห้าปี เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไว้มาก ผมมั่นใจว่าการธุดงค์ในครั้งนี้ของผมจะได้ดื่มรสแห่งอมตะธรรม ที่ชนทั้งหลายปรารถนาใคร่ลิ้มลอง ท่านอย่าได้ห่วงผมเลย แต่เอาเถอะในเมื่อชีวิตเป็นของไม่แน่นอน เราจะตายวันตายพรุ่งไม่อาจรู้ได้ เพราะอะไรอะไรมันเกิดขึ้นและปรวนแปรไปโดยที่เราคาดไม่ถึง เอาเป็นว่าถ้าผมเข้าผลสมาบัติอยู่ในโบสถ์ครบเจ็ดวันแล้ว ยังไม่ออกมา ท่านก็แจ้งให้พระในวัดทราบ แล้วก็ช่วยกันไปพังประตูเข้าไปเอาศพผมออกมา แต่ถ้ายังไม่ครบเจ็ดวันห้ามใครเข้ามารบกวนเด็ดขาด ผมจะปิดประตูลงดานไว้เพื่อป้องกันคนมารบกวน ขอบคุณมากที่มาส่ง และถ้าหากเราจะไม่ได้พบกันอีก ผมก็ขออโหสิกรรมจากท่าน หากมีสิ่งใด ที่ผมล่วงเกินท่านไว้ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม หรือมโนกรรม ขอท่านโปรดงดโทษผมด้วย และผมก็ขออโหสิกรรมแก่ท่านเช่นกัน พระมหาบุญได้ฟังดังนั้น ก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ท่านพระครูพูดเหมือนจะสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้าย ภิกษุหนุ่ม จึงคิดเอาเองว่า สมภารวัดป่ามะม่วง จะต้องมรณภาพอยู่ในโบสถ์หลังนี้อย่างแน่นอน ท่านมหา ลูกผู้ชายเขาไม่ร้องไห้กันหรอกนะ ยิ่งท่านเป็นบรรพชิตมาทำเป็นคนเจ้าน้ำตายิ่งไม่น่าดูเลย ผู้อาวุโสกว่าติง ทำไมผมจะร้องไห้ไม่ได้ ที่พระอานนท์ ท่านเป็นถึงพระโสดาบันยังร้องไห้ได้ ตอนที่พระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน พระลูกวัดอ้างพระอานนท์เป็นตัวอย่าง ที่ท่านพูดมานั้นก็ไม่ผิดหรอกจริงอยู่ พระอริยบุคคลระดับต้น เช่นพระโสดาบัน และพระสกทาคามี ท่านยังดับทุกข์ได้ไม่สิ้นเชิง จึงแสดงอาการโศกเศร้าให้ปรากฏ แต่ชั่วประเดี๋ยวเดียวท่านก็ระงับความโศกได้ ไม่พิรี้พิไรรำพันเหมือนท่าน เอาเถอะ ถ้าท่านยังอยากร้องไห้ ก็นิมนต์กลับไปร้องที่กุฏิ ผมจะเข้าผลสมาบัติเพราะเลยเวลาเก้านาทีแล้ว ท่านช่วยไปจดบันทึกไว้ด้วยว่า สมภารเข้าผลสมาบัติวันที่สองพฤศจิกายนเวลาตีสี่ กับเก้านาที แล้วก็จะออกวันที่เก้าพฤศจิกายนเวลาเดียวกัน อย่าลืมนะ เกิดผมตาย ศพจะได้ไม่เน่าส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งอยู่ในโบสถ์ ถ้อยคำของท่านพระครู ยิ่งเรียกน้ำตาของพระมหาบุญเป็นทวีคูณ ท่านก้มลงกราบแทบเท้าสมภารสามครั้ง แล้วก็ลุกออกไป ท่านพระครูลงดานประตูเรียบร้อยแล้ว จึงเดินมาคุกเข่าเฉพาะพระพักตร์ พระประธานในโบสถ์ กราบพระสวดมนต์ทำวัดเช้า แผ่เมตตา และอุทิศส่วนกุศลตามลำดับ จากนั้นจึงตั้งอธิษฐานบอกกล่าวทวยเทพทั้งหลายว่า ท่านจะเข้าผลสมาบัติเป็นเวลาเจ็ดวัน ขอเทพยดาทั้งปวง จงอนุโมทนาบุญกับท่าน และอย่าได้ขัดขวางทางบุญของท่านเลย อธิษฐานเสร็จจึงหันหน้าไปทางทิศเดียวกับพระประธาน นั่งขัดบัลลังก์กำหนดลมหายใจเข้าออก กระทั่งจิตเป็น กามาวจร เปลี่ยนเป็นรูปาวจร เริ่มตั้งแต่ปฐมฌาน ไปจนถึงจตุตถฌาน จิตดื่มด่ำอยู่ในฌานจิตนั้น ไม่รับรู้โลกภายนอก และจะเป็นอย่างนี้ตลอดเจ็ดวัน ตามที่ได้อธิษฐานจิตไว้ พระมหาบุญเฝ้านับวันนับคืนรอเวลา ที่ท่านพระครูจะออกจากสมาบัติ ท่านหมั่นสวดมนต์ภาวนา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย มาปกป้องคุ้มครองท่านพระครู ขออย่าให้ต้องมรณภาพในโบสถ์เลย เพราะท่านไม่อยากเป็นเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง แทน ไม่ว่าจะโดยวิธีใดๆ ใครๆก็ก็อยากเป็นสมภารเจ้าวัดด้วยกันทั้งนั้น คงมีท่านรูปเดียวกระมังที่ไม่อยากเป็น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะได้เห็นความทุกข์ยากของท่านพระครู ที่ต้องรับผิดชอบปากท้องของพระลูกวัดตลอดจนแม่ชีและญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรม นับเป็นภาระหนักอึ้ง ราวกับแบกภูเขาไว้บนบ่า เห็นปานชนี้แล้วใครเลยจะอยากเป็น ครั้นจะให้สมภาร ประเภทเช้าเอ็นเพนนอน เย็นพักผ่อน ค่ำจำวัด ท่านก็ละอายแก่ใจเกินกว่าจะทำเช่นนั้นได้ ตอนพบค่ำพระมหาบุญ จะเดินไปสังเกตการอยู่แถวแถวพระอุโบสถ บางครั้งก็พยายามชะเง้อเขย่งอยู่บริเวณหน้าต่าง เพื่อจะดูว่าท่านพระครูยังนั่งอยู่ที่นั่นหรือไม่ ทว่าหน้าต่างโบสถ์สูงเกินกว่าที่ท่านจะมองเข้าไปได้ ครั้นจะปีนไปดูให้รู้ ครั้นจะปีนไปดูให้รู้แน่ก็เกรงว่า จะมีคนมาเห็น และเกิดซักไซ้ไต่ถามขึ้น เรื่องก็จะไปกันใหญ่ จึงต้องเก็บความวิตกกังวลไว้แต่ผู้เดียวตลอดเจ็ดวัน เวลาตีสี่กับเก้านาฬิกาของวันที่เก้า พฤศจิกายน ท่านพระครูกำหนดออกจากสมาบัติ ท่านรู้สึกอ่อนเพลียจนลุกไม่ไหว ขาทั้งสอง ในท่าขัดบัลลังก์ดูเหมือนขัดกันแน่น และแนบสนิทจนขยับไม่ได้ ตอนอยู่ในสมบัติท่านไม่รู้สึก ถึงทุกขเวทนาใดๆ แต่เมื่อออกจากสมบัติแล้ว ความเจ็บปวดปรากฏทั่วสารพาง นอกจากนี้ยังต้องเผชิญกับความหิว ความกระหาย เพราะไม่ได้ฉันน้ำและอาหารมาเป็นเวลาเจ็ดวันเต็ม พระมหาบุญบอกพระลูกวัดไว้ตั้งแต่วันวานว่าให้เตรียมพร้อม หากท่านสมภารไม่เปิดประตูออกมาตามเวลาที่ท่านบอกไว้ ก็จะช่วยกันพังประตูเข้าไปนำศพของท่านออกมา เวลาตีสามครึ่ง พระมหาทุกรูปก็มาออกันที่หน้าโบสถ์ พระมหาบุญดูกระวนกระวายกว่าใครเพื่อน ท่านทั้งห่วงสมภารทั้งไม่อยากเป็นเจ้าอาวาส หากท่านพระครูต้องมีอันเป็นไป เวลาแต่ละนาทีช่างผ่านไปอย่างเชื่องช้า เหมือนดังว่าจะแกล้งให้ท่านร้อนรุ่มกลุ้มซวงอยู่อย่างนี้ หลวงพี่ใจเย็นๆเถอะครับ ผมว่าหลวงพ่อท่านไม่เป็นอะไรหรอก อย่าตีตนไปก่อนไข้เลย พระรูปหนึ่งพูดขึ้น และเมื่อเห็นมหาบุญดูวิตกกังวลเกินกว่าเหตุ เย็นไม่ไหวแล้วล่ะท่าน หลวงพ่อพูดเป็นลางๆ เหมือนกับว่าท่านต้องมรณภาพอยู่ในโบสถ์อย่างนั้นแหละ ถ้าท่านได้ฟังอย่างที่ผมฟังก็ต้องวิตกกังวลเช่นเดียวกับผม หรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ ถ้าเช่นนั้นก็พังประตูเข้าไปเลยดีไหม เพื่อจะช่วยท่านได้ พระรูปเดิมออกความเห็น อย่าเลย เพราะท่านกำชับนักหนาว่า ไม่ให้ใครเข้าไปรบกวน ถึงอย่างไรก็ต้องรอให้ถึงตีสี่เก้านาทีเสียก่อน พระมหาบุญไม่เห็นด้วย ถ้าเช่นนั้นก็ สวดมนต์เอาใจช่วยกันเถอะ พระอีกรูปหนึ่งเสนอ นิมนต์พวกท่านสวดเถอะ ส่วนผมไม่มีแก่ใจ ที่จะทำอะไรทั้งนั้น จะนั่งนับวันเวลาอยู่อย่างนี้แหละ พระมหาบุญพูดอย่างหมดอาลัยตายอยาก หลวงพี่ครับ ถ้าผมเป็นหลวงพี่ ผมจะไม่ทำอย่างที่หลวงพ่อพี่ทำอยู่ในขณะนี้ หลวงพี่เป็นอาจารย์สอนกรรมฐาน แต่เรื่องเล็กน้อยแค่นี้หลวงพี่กลับทำใจไม่ได้ ขอโทษนะครับ ที่ผมพูดตรงๆ ผมอยากให้หลวงพี่มีสติมากกว่านี้ จะได้ไม่เสียชื่ออาจารย์สอนกรรมฐาน จริงอยู่ เรื่องการเกิดการตายอาจเป็นเรื่องใหญ่ สำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับนักกรรมฐาน มันเป็นเรื่องเล็กน้อยเหลือเกิน เพราะ เราวนเวียนเกิดเวียนตายกันไม่รู้จักกี่หมื่นกี่แสนชาติ ในสายตาของนักปฏิบัติ การเกิดการตายเป็นเรื่องเล็กน้อย การไม่เกิดไม่ตายนั่นต่างหาก ที่เป็นเรื่องใหญ่ ที่เราต้องเข้าให้ถึง จริงของท่าน ขอบคุณที่ให้สติผม นี่ถ้าท่านไม่พูด ผมคงจะจิตตกอยู่อย่างนี้ เสียชื่ออาจารย์สอนกรรมฐานจริงๆ ต่อไปนี้ผมจะไม่เศร้าโศก หรือวิตกกังวลเหมือนที่แล้วแล้วมา และถ้าสมภารท่านมรณภาพ พวกเราก็จะจัดงานศพให้ท่านอย่างสมเกียรติ อันที่จริงน่าจะเป็นเรื่องดีสำหรับท่าน เพราะเท่ากับภพชาติของท่านเหลือน้อยลงแล้ว ท่านเดินเข้าไปใกล้การไม่เกิดไม่ตายเข้าไปทุกที หรืออาจจะถึงแล้วก็ได้ เหลือแต่พวกเราที่ต้องเร่งทำความเพียรกันให้มากๆ จะได้ตามท่านทัน พระมหาบุญจะได้สติหลังจากที่ตรมตรอมมาถึงเจ็ดวัน กระนั้นน้ำหนักของท่านก็หาลดลงไม่ เพราะท่านมีปกติอยู่อย่างหนึ่ง คือถ้าหากกลุ้มอกกลุ้มใจแล้วก็จะฉันได้จำวัดหลับ ก็เลยน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกสามกิโลกรัม กับอีกสามขีด เวลาตีสี่กับเก้านาที ท่านพระครูก็ยังไม่เปิดประตูออกมา พระมหาบุญจึงตะโกนเข้าไปว่า หลวงพ่อครับ ช่วยเปิดประตูด้วยครับ ภิกษุทุกรูปรู้สึกใจจดใจจ่ออยู่ที่ประตู รอว่าเมื่อไรมันจะถูกเปิดออกมา ห้านาทีผ่านไป ทุกอย่างยังเงียบสงบ พระมหาบุญตะโกนเข้าไปใหม่ หลวงพ่อครับ ช่วยให้สัญญาณผมด้วย หลวงพ่อยังอยู่ในนี้หรือเปล่า ถ้าอยู่ให้ตอบว่าอยู่คำเดียวก็พอ อยู่ ท่านพระครูพยายามเปล่งเสียงออกมา ทว่าเสียงนั้นทั้งแหบแห้ง ไม่ได้เล็ดลอดออกมาให้คนข้างนอกได้รับรู้ได้ หลวงพ่อครับ ผมจะพังประตูเข้าไปนะครับ พระมหาบุญตะโกนเข้าไปอีก ท่านพระครูอยากตะโกนออกมาว่าอย่าเพิ่ง หากก็รู้ว่าคนข้างนอกจะไม่ได้ยิน จึงไม่ตะโกน ท่านกำหนดจิตตั้งสติไว้ที่ลิ้นปี่ เพื่อรวมพลังและค่อยๆลุกขึ้น รู้สึกหน้ามืดตาลาย วิงเวียนศีรษะ จนต้องนั่งลงอีก เสียงคนข้างนอกกำลังช่วยกันพังประตู ท่านจะลุกขึ้นไปเปิดประตูก่อนที่ประตูอุโบสถจะได้รับความเสียหาย ภิกษุวัยสี่สิบห้าหายใจลึกๆ รวบรวมพลังจิต มาช่วยพลังกาย แล้วลุกขึ้นเดินช้าๆ ไปที่ประตู ถอดดานและเปิดออก ภิกษุที่ช่วยกันพังประตูถึงกับชะงัก ต่างทิ้งมีดทิ้งขวาน แล้วก้มลงกราบท่าน เห็นท่าทางอิดโรย ของสมภาร พระมหาบุญก็รีบเข้าไปประคอง หลวงพ่อเป็นอย่างไรบ้างครับ ทำไมไม่ให้เสียงผม พระมหาบุญถาม เพราะไม่มีเสียงจะให้นะซี ท่านพระครูตอบ หากเสียงอยู่ในลำคอ พระมหาบุญจึงไม่รู้ว่าท่านตอบว่าอะไร นิมนต์หลวงพ่อไปพักเถอะครับ เรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลัง รองเจ้าอาวาสนิมนต์ รู้สึกโล่งใจและดีใจที่สมภารยังมีชีวิตอยู่ เพราะท่านจะได้ไม่ต้องทำหน้าที่รักษาการแทน จนกว่าจะมีการแต่งตั้งเจ้าอาวาสคนใหม่ ซึ่งอาจจะเป็นท่านหรือพระมาจากวัดอื่นก็ตาม ถึงกุฏิ พระมหาบุญจัดการนำน้ำปานะอุ่นๆ ซึ่งท่านเตรียมไว้ถวายท่านพระครู เมื่อฉันน้ำปานะเข้าไป ท่านพระครูรู้สึกว่าลำคอที่แห้งผากนั้น ค่อยชุ่มชื้นขึ้น ถึงกับพูดกับพระลูกวัดซึ่งนั่งเรียงรายกันอยู่หน้าอาสนะว่า ขอบใจ นิมนต์ไปบำเพ็ญสมณกิจเถอะ ผมไม่เป็นอะไรแล้ว แม้เสียงที่พูดออกมาจะแหบแห้ง หากผู้ฟังก็พอรู้เรื่อง จึงพากันกราบท่านสามครั้ง และลุกออกไป พระมหาบุญพูดว่า นิมนต์หลวงพ่อขึ้นไปพักข้างบนก่อนเถอะครับ ท่าทางหลวงพ่ออิดโรยเหลือเกิน แล้วจะออกบิณฑบาตไหวหรือเปล่าครับ ไหวหรือไม่ไหวก็ต้องออก เพราะเป็นหน้าที่ วันนี้ฉันจะไปบิณฑบาตบ้านโยมโถ อยากให้แกได้บุญ ใครที่ทำบุญกับพระที่เพิ่งออกจากสมาบัติก็จะได้อานิสงส์ ถ้าเช่นนั้น ผมได้ก่อนใครเพื่อน เพราะผมถวายน้ำปานะหลวงพ่อ แล้วเธอได้อานิสงส์มากกว่านั้นอีก เพราะจะต้องทำหน้าที่แทนฉันถึงสองเดือน ฉันเช้า และฉันก็ออกธุดงค์เลย ท่านพระครูบอกกล่าวหลวงพ่อยังดูอิดโรยอยู่เลยนะครับ ผมว่าพักผ่อนสักสองสามวัน รอให้ร่างกายแข็งแรงกว่านี้ค่อยไปไม่ดีกว่าเหรอครับ พูดอย่างเป็นห่วงด้วยเกรงว่าท่านจะไปอาพาธเจ็บป่วยอยู่กลางป่า การทำความดีอย่าผลัดวันประกันพรุ่ง ฉันทำตามที่เธอแนะนำไม่ได้หรอก ต้องไปวันนี้แหละ แต่ถึงอย่างไรก็ต้องขอขอบใจที่อุตส่าห์เป็นห่วงเป็นใย อ้อ อย่าลืมไปช่วยซ่อมประตูโบสถ์ด้วยนะ ไม่ต้องห่วงฉัน ไม่ห่วงหลวงพ่อแล้วผมจะห่วงใครล่ะครับ แต่เห็นหลวงพ่อไม่เครียดแล้วผมก็สบายใจ ส่วนเรื่องซ่อมประตูโบสถ์ผมจะจัดการให้เรียบร้อย เธอรู้ได้อย่างไรว่าฉันไม่เครียด ก็หลวงพ่อพูดกับผมว่าฉันเธอ ตอนจะเข้าสมาบัติหลวงพ่อก็ใช้คำว่าผมท่าน ผมไม่สบายใจเลย เป็นทุกข์อยู่ตั้งเจ็ดวัน เพิ่งจะคิดได้ก่อนหลวงพ่อจะออกจากโบสถ์ไม่กี่นาทีนี่เอง ทีนี้ผมจะไม่ให้จิตตกอีกแล้ว พูดด้วยความรู้สึกปล่อยวาง ผมขออนุโมทนากับท่านด้วยที่ทำใจได้ หลวงพ่อเครียดอีกแล้วเหรอครับ ทำไมท่านถึงคิดว่าผมเครียดล่ะ ก็หลวงพ่อพูดผมท่านอีกแล้วนี่ครับ จะพูดฉันเธอ หรือผมท่าน มันก็เป็นเพียงสมมุติบัญญัติเท่านั้น อย่าใส่ใจกับสิ่งสมมุตินักเลย เอาละ ผมจะขึ้นไปจำวัดสักหนึ่งชั่วโมง เพราะหิวเหลือเกิน ความหิวเป็นทุกข์อย่างหนึ่งนะ การหลับจะช่วยให้บรรเทาทุกข์ที่เกิดจากความหิวได้ ถ้าเช่นนั้นนิมนต์เลยครับ พระมหาบุญกล่าว และลุกออกไปเปิดประตูให้ ท่านพระครูค่อยๆลุกจากอาสนะเดินไปขึ้นบันได เมื่อถึงชั้นบนจึงเดินไปยังที่นอน ซึ่งห่างจากหัวบันไดเพียงสามก้าว แล้วเอนกายลงนอน กำหนดจิตว่าจะนอนหนึ่งชั่วโมง แล้วท่านก็หลับไปด้วยความอ่อนเพลีย ทุกขเวทนาที่เกิดจากความหิวระงับดับไปชั่วคราว เวลาตีห้าครึ่งท่านพระครูก็ตื่นหลังจากหลับไปหนึ่งชั่วโมงเต็ม ท่านจัดการล้างหน้าแปรงฟันและสรงน้ำ ครองผ้าสามผืนอย่างเรียบร้อย แล้วจึงทำวัดเช้าอย่างย่อ ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที จากนั้นจึงออกบิณฑบาต โดยมีนายแดงหิ้วปิ่นโตเดินตามหลัง ส่วนนายขาวมีหน้าที่ทำความสะอาดกุฏิ บางวันก็เปลี่ยนเวรกัน โดยนายขาวหิ้วปิ่นโตเดินตามสมภาร ส่วนนายแดงทำความสะอาดกุฏิ ท่านพระครูตรงไปยังบ้านโยมโถ เพื่อจะให้แกได้ทำบุญกับท่าน การทำบุญกับพระภิกษุที่เพิ่งออกจากสมาบัติ นั้นมีอานิสงส์แรง แต่นางโถบุญน้อย แกเพิ่งไปเยี่ยมลูกสาวคนเล็กซึ่งคลอดลูกอยู่บ้านแม่ผัว ที่บ้านแป้ง และนอนค้างคืนที่นั่น จึงพลาดโอกาสทองอย่างน่าเสียดายยิ่ง ผู้ที่ใส่บาตรคนแรกเป็นหญิงสาวอายุในราวยี่สิบเศษ บ้านหล่อนอยู่กระท่อมถัดไปจากบ้านนางโถสองหลัง แม้จะยากจนขัดสน หล่อนก็อุตส่าห์ใส่บาตรทุกเช้า ท่านพระครูมองหน้าหล่อนก็รู้ว่าภายในเจ็ดวัน หล่อนจะได้สามี และเป็นลูกชายเศรษฐี เศรษฐีจากอำเภออิน จะมาเก็บหนี้คนแถวนี้ และเกิดถูกตาต้องใจหล่อน จึงมาสู่ขอไปเป็นสะใภ้ เขามีลูกชายคนเดียว และมีทรัพย์สินเงินทองมากมายมหาศาล ชนิดที่กินตลอดชาติก็ไม่หมด หญิงสาวจะได้เป็นภรรยาเศรษฐี เพราะอานิสงส์ที่ทำบุญกับพระภิกษุที่เพิ่งออกจากสมาบัติ ก่อนออกธุดงค์ท่านพระครูพูดกับนารีผลสองร่างว่า หลวงพ่อจะออกธุดงค์เป็นเวลาสองเดือน เธอทั้งสองช่วยเฝ้ากุฏิให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าไปรบกวนผู้ปฏิบัติธรรมเขา มาอยู่วัดให้ทำบุญ อย่าไปทำบาป ซากทารกชลา นอนสงบนิ่งเหมือนไม่รู้เรื่องราว หากท่านพระครูรู้ว่า แท้จริงแล้วพวกหล่อนรู้ทุกอย่าง ไม่ว่าท่านจะไปไหน หรือทำอะไร